สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับ การย้ายเงินในตัวละครไปให้ตัวอื่นใน ID เดียวกันนะ ทำได้แค่ใน ID เดียวกันนะครับ ก่อนอื่นก็คือ มันจะมีตัวฝากคลังคลิกที่ NPC ตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนหาที่เป็นรูปหีบ แล้วก็มีลูกกุญแจ มันก็จะเดินอัตโนมัติ ต่อไป อยู่ช่องแรก ช่อง2 ช่องแถบที่2จะเป็นคลังกินนะ แล้วก็แค่ทำการกดตรงนี้ ฝั่งนี้คือฝากเงิน ฝั่งนี้คือถอนเงิน โอเค เราลองดู ผมมีตังค์ สมมติผมฝากหมดเลย ปุ๊บพิมพ์เลขเท่าไหร่ก็ได้ พอเกิน ถ้าเกินไป มันก็จะ เข้ามาแค่ตามจำนวนที่เรามีนะครับ ก็คือมีอยู่ 6,800,000 นะ ก็เข้ามาแค่นี้ กดฝากไป มันจะคิดค่าฝาก 10,000 เดี๋ยวมันก็จะหักจากในคลังเนี่ย เห็นปะ ฝาก อะไรนะ 6,860,000 เข้าในคลังแค่ 6,850,000 โดนหักไป 10,000 ไม่เป็นไร นิดเดียว ฝากของให้ตัวอื่นในตัวก็ทำอย่างนี้นะ เช่น ผมจะฝากสร้อยเพนบวก2ไปให้ตัวอื่น ผมก็ใส่เข้าไปในคลัง ใบดันตัวอื่นไม่มีตัวนี้มีฝากเข้าไป แต่ก็จะมีของบางอย่างที่มันแลกเปลี่ยนไม่ได้อะเช่น หินไอ้เนี่ย อ้าว ฝากได้เหรอวะ เพิ่งรู้ แต่อย่าง ไอ้เนี่ยนะ นึกว่าตอนแรกตอนผมเล่นผมไม่เคยฝากคลังไง ผมใช้ตัวหลักลง ก็เลยคิดว่ามันฝากนะเข้าคลังให้ตัวอื่นเอาไปคราฟไม่ได้ ความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่ แล้วก็นี่ ไอ้พวกเนี้ยมันฝากไม่ได้นะ ไอ้พวกหินที่ เอ้ย พวกอุปกรณ์ที่ตกจากมอนน่ะ ช่วงเวลแรกๆอ่ะ ไอ้พวกกำไลดูดเลือด พวกหัว critical rate G3 อ่ะ ไอ้ที่ critical rate 5% กับ crit damage 10% อะไรเงี้ย มันฝากไม่ได้เนี่ย มันฝากไม่ได้ มันไม่ให้ฝาก อย่างอันนี้ฝากได้ไหม ไม่ได้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ผมเล่นไม่ถึง ผมเลิกก่อน โอเค แล้วทีนี้ไปดู แล้วก็จะเข้าตัวละครง่ายๆนะ จะเปลี่ยนตัวละครอ่ะ ในโมบายอ่ะ เปลี่ยนง่ายๆ กดปุ่มนี้ ตอนแรกบางคนจะคิดว่ามันการออกจากเกมใช่ไหม แต่ก่อนผมคิดงั้น พอผมลองกดไปดู มันเป็นการวาร์ป ออกไปที่หน้าตัวเลือกตัวละครเลย แล้วก็เลือกผมจะมาที่เล่นที่ตัวเวทนะ ผมก็เข้ามา ปุ๊บ ผมอยากจะเอาตังค์ ที่ผมไอ้นี่ไว้ ผมก็แค่เข้ามา นี่ ถอนกดฝั่งนี้ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการถอนไป สมมติถอนหมดเลยก็พิมพ์ไปเกินๆนั่นแหละ ตกลงแล้ว ยืนยัน ตังออกมาแล้ว ของก็ เอาออกมาแค่นั้นไม่มีอะไรมาก เนี่ยมีแค่นี้แหละ การฝากของฝากตังค์ให้คนอื่นอ่ะ ไม่มีอะไรแหละ คลิปนี้มันต้องการบอกแค่นี้เนาะ3 นาทีจบ ไม่ยากไม่ยาก และอีกอย่างก็คือ ถ้าเกิดเราขี้เกียจกดหินทีละก้อนใช่ไหมสมมติเรามีหินอย่างเงี้ย100 ก้อนใช่ปะเราเอามาฝากในฝากขายไง ฝากขายใช่ปะเอามาฝากไว้ในฝากขาย สมมติตั้งราคาเกินไว้ มีอะไรเยอะๆไหม สมมติ ผมสมมติเป็นไอ้ใบเศษใบนี้ให้ดูแล้วกันนะ การฝากอีกอย่างหนึ่ง ผมแยกเศษก่อน สมมติให้ไอใบเศษอันเนี้ย ไอใบออฟอันเนี้ยที่ผมแยกเป็นอย่างละใบแทนหินอัปเกรดหินออฟ1ก้อนนะเพราะว่า หินพวกหินอัปเกรดเนี่ยมันจะไม่รวมกันแต่ใบออฟเนี้ยมันรวมกันได้แต่ผมจะแบบ สาธิตโอเค อ่ะ100 ก้อนไปแล้วก็ตั้งขายไป ตั้งขายในราคาที่คนอื่นมันไม่ซื้อนะอ่ะถ้าสมมติตั้งไป10 ล้าน ปุ๊บแล้วผมก็จะไปเอาอีกตัวหนึ่งเพราะผมขี้เกียจกดทีละก้อนไงแบบนี้มันไวกว่า ผมก็ย้ายตัวละครจะเอาไปให้ตัวหลักสมมติจะเอาไปให้ตัวที่เวลเยอะ ผมก็ย้ายไป แล้วผมก็ มากดยกเลิกในการฝากขาย ปุ๊บอ้าว ไม่ได้ทำไมรับเข้ามาไม่ได้ช่องผมเต็มนะช่องผมเต็ม ช่องมันไม่พอที่จะรับไอ้พวกเนี้ยมา เราก็ต้องไปเคลียร์ช่องก่อน เอาโดยการผมขี้เกียจเคลียร์เนาะผมก็ลบทิ้งอันที่ไม่ได้ใช้เลยแล้วกัน ลบทิ้งไปเลยอันไหนไม่ได้ใช้ ลบไปแม่งให้หมด ถ้าเอาจริงๆถ้าของที่ใช้ก็อย่าลบทิ้งนะ ได้แล้วเห็นไหม สมมติเป็นหิน100 ก้อนก็คิดดูดิถ้าต้องกดฝากเข้าคลังทีละครั้งเนี่ยเราต้องเสียเงินเท่าไหร่ ฝากไม่ได้นะเนี่ยไม่มีตังเนี่ยไม่มีตัง00เนี่ยฝากไม่ได้นะเพราะต้องมีตังค่าฝากให้มัน น่าจะรอบละพันมั้ง คือถ้า100 ก้อนเงี้ย100,000เราต้องเสียค่าฝากให้มัน100,000แล้วก็แบบกดได้ทีละอันอย่างเงี้ยทีนี้ก็คือฝากเข้าฝากขายแล้วค่อยมายกเลิกฝากขายมันก็จะดึงเข้าตัวง่ายกว่าโอเค ปึ๊บ จบไปแล้วนะครับการฝากของข้ามตัวละครใน Cabal มือถือโอเคครับสวัสดีครับ